สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงสักทีกับวันที่สิ่งมีชีวิตอย่างนกฮูกนะครับ และก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตตัวแรกด้วยนะ ที่บินได้ <laughs> ผมไปเห็น trailer มาแล้ว มันบินได้จริงๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความซวยแล้วกัน โอ้โห เพราะเพราะผมก็ไม่รู้ว่าจะนึกยังไงเลยนะ ถึงความน่ากลัวที่มันจะบินมาคือ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวต้องไปดูกันเนาะว่าเจ้านกฮูกตัวนี้เนี่ยจะทำอะไรได้บ้าง และมันจะน่ากลัวสักแค่ไหนกัน ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนไปล่านกฮูกกันนั่นเอง แต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยผู้สร้างเขาก็ได้อธิบายไว้สักเล็กน้อยเนาะที่คำอธิบายของตัวเกมนี้ จริง ๆ คือในอัปเดตนี้นั่นแหละ เหมือนจะมีการพูดถึงใครสักคนหนึ่งด้วยนะครับ น่าจะเป็น เอ็น พี ซี ในพื้นที่นะ เดี๋ยวนี้ต้องไปดูกัน คือ เอ็น พี ซี คนนี้น่าจะเป็นคนดูนกฮูก หรือผู้สังเกตการสิ่งมีชีวิตไอ้เจ้าตัวนั้นนั่นแหละ อ่า ซึ่ง <laughs> ซึ่งอันนี้เขาเขียนไว้นะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่า เอ็น พี ซี คนนี้มีจริงๆหรือเปล่า เดี๋ยว อ่ะ ไปดูกันฮะ ไปครับ let's go เอ๊ะ เอ้า ตรงนี้เหรอ เฮ้ย ใครนี้สวัสดีครับ อะไรเนี่ย โอ้ คนนี้เหรอ นี่ไง Bird Watcher นะครับ ผู้สังเกตการนกเนาะ โอ้ เอาขนนกมาแลก มาแลกเชื้อเพลิงครับ คือคุยได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ฮะ อ๋อ ผมนึกว่า <laughs> ผมนึกว่าเป็น เอ็น พี ซี ที่จะคอยเล่าเรื่องราวของไอ้เจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนั้นไง แต่ไม่ใช่ฮะ กลายเป็น อ่า ผู้แลกเปลี่ยนนะครับ ซึ่งต้องใช้เท่าไหร่เนี่ย อ่า เป็นเหมือนจะมี research ด้วยนะครับ เป็นการวิจัยเนาะ ก็โอเค ค่อยว่ากันนะ ตรงจุดนี้ แล้วถ้าผมเปิดแผนที่ อ๋อ ยังไม่มีแผนที่ ลืม ลืมไป เพิ่ง เพิ่งช่วง เพิ่งช่วงเริ่มต้นนะครับ คือทำแคมป์ไฟให้ได้เลเวลสองก็เจอแล้ว อ่า อันนี้ในกรณีของผมนะ แต่ผมคิดว่ามันก็น่าจะเหมือนกันทุกๆคนนั่นแหละ เนาะ ลองไปดูกันได้ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็ฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวพร้อมเข้าสู่ biome หิมะเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากัน เอาไปฮะ ไปกันต่อ เฮ้ย What โอ้ นกฮูกได้ตื่นขึ้นแล้ว What เป็นเพราะผมเข้าไปสำรวจหรือเปล่า เอ้ย โอ้ แต่ว่า cutscene ที่ผมเห็นจากในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ย ไม่ใช่อันนี้นะครับ อันนั้นน่าจะเป็น teaser มั้งที่ผมเห็น แต่อันนี้เป็น cutscene สั้นๆเนาะ ที่อยู่ภายในเกม ซึ่งจะเห็นได้เลยว่านกฮูกนั้นบินได้จริงๆ โอ้โห ชีวิตสวยและทีนี้ อย่างที่ อ่า อย่างที่ตัวเกมเขาได้มีการเปิดเผยข้อมูลมาเล็กๆน้อยๆแล้วกัน ก็เป็นข้อมูลภายในเกมนี่แหละนะ ก็คือเขาอธิบายว่าเจ้านกฮูกตัวนี้เนี่ยไม่ชอบการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วเนาะ ผมก็สันนิษฐานว่าห้ามวิ่งแน่นอน แต่ใครสนล่ะจริงไหม <laughs> เออผมยังไม่ผมยังไม่ได้เห็นแบบจังๆเลยนะเดี๋ยวอ่ะรอก่อนนะอันนี้ก็อยู่ดีๆก็ cutscene ขึ้นมาแล้วก็แปลกเนาะอยู่ดีๆผมก็นั่งดูปกติผมจะกดข้ามนะ <laughs> เออดีที่ผมไม่กดข้ามเลยได้เห็นอะไรพวกนี้หน่อยอ่ะก็มาให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนตัวเป็นๆนั้นรอแป๊บหนึ่งผมกำลังทำให้แคมป์ไฟของผมมันดูดีก่อน <laughs> แล้วก็เสื้อกันหนาวก็ยังไม่มีเลยรอแป๊บ โอเคเรียบร้อยได้สักทีนะเดี๋ยวเข้าไปสำรวจกันนะครับว่าจะเจออะไรบ้างผมแค่อยากเจอนกฮูกนะเนี่ย <laughs> จะเจอไหมนะอันเนี้ยฮะทุกๆคนเห็นไหมมันจะอยู่ในอาคารที่คล้ายๆอาคารวิจัยอะไรพวกเนี้ยจะเป็นอาคารสีส้มนะครับแล้วเราก็เข้ามาดูตรงนี้ได้เนี่ยมันจะมีบอกอยู่ซึ่งอันเนี้ยก็น่าจะเป็นเจ้านกฮูกนั่นแหละเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปที่ Ice Temple ดีกว่าตรงนั้นน่าจะมี something นะครับเอาละเจอแล้ว ว่าแต่ผมยังไม่เจอนกฮูกเลยนะแต่ขอขนก็ได้ อ่านี่ไงพูดปุ๊บได้ปั๊บขอขนเยอะๆเลยนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาต้องใช้ขนเท่าไหร่ก็เก็บให้ได้เยอะที่สุดแล้วกัน เหมือนผมได้ยินเสียงอะไร What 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เป็นอย่างที่ผมคิดไว้จริงด้วยคือผมอาจจะไม่ได้บอกให้ทุกๆคนได้รู้นะครับแต่ว่าผมก็นั่งคิดอยู่เอ๊ะคือมันจะแบ่งโซนเลยไหมโอ้ โอ้ถ้าถ้าสีแดงเต็มแสดงว่า มัน โอ้ยผมผมต้องผมต้องผมต้องไปไปไปแล้วไปแล้วไปแล้วอยู่ทำไมล่ะครับอยู่ทำไมล่ะครับนู่นไงนู่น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 จริงด้วยฮะเหมือนมันจะแบ่งพื้นที่กันนะครับก็อย่างเช่นผมอยู่ในพื้นที่หิมะดูมันวิ่งมันไม่ได้บินครับทุกคนมันไม่ได้บินมันวิ่งไล่มันวิ่งไล่โอ้โหวิ่งเร็วด้วยแล้วมันเกลียดแสงไหมเนี่ยเหมือนมันเกลียดแสงไหม เอออุ้ยเกลียดด้วยเหรอ โอ้โหเกลียดแสงเหมือนกันครับเกลียดเกลียดแสงครับอันนี้คือวิธีรับมือนะเอาแสงส่องเข้าไป นี่โอเคสบายสบายอยู่ไม่ได้น่ากลัวแต่ว่าเหมือนจะวิ่งเร็วนะอุ้ยมันมันวิ่งเร็วกว่าอ่าควางแน่นอนอันนี้จากความรู้สึกคือวิ่งเร็วกว่าแน่นอน เป็นศัตรูตัวใหม่จริงด้วยนะทุกคนเป็นศัตรูตัวใหม่นะครับอ่า โอ้เกือบไม่รอด <laughs> เกือบไม่รอด เอาละวิธีการรับมือเนี่ยจากที่ผมสังเกตนะก็คือเอาไฟส่องได้นะครับแต่ว่าช่วงแรกที่มันอ่ามันบินอยู่อะไม่ใช่แบบวิ่งไล่ล่านะในช่วงที่มันกำลังบินอยู่เนี่ยคือมันกำลังหาเราอยู่นั่นเองซึ่งตรงจุดจุดนี้แหละครับหากเราทำการเคลื่อนที่ไม่ว่าจะเดินหรือวิ่งเนี่ยคือเดินเนี่ยมันน่าจะเต็มเต็มช้านะครับก็คือไอ้ตรงดวงตาน่ะถ้ามันเป็นสีแดงปุ๊บแสดงว่ามันเห็นเราแล้วนั่นเองอ่าคือถ้าเดินเนี่ยมันก็น่าจะขึ้นช้ากว่าวิ่งนะเพราะว่าวิ่งตะกี้นี้นี่ขึ้นเร็วมาก อ่าส่วนวิธีการรับมือนี้ก็ไม่ได้ยากครับเอาไฟส่องได้ถ้ามันไล่ล่าเราแล้วนะเออแล้วก็อีกนิดนึงนะครับตรงจังหวะที่มันยังบินหาอยู่เนี่ยคือจริงๆมันก็ไม่เชิงว่าบินหาหรอกครับมันก็แค่บินขึ้นไปแล้วก็บินลงมาอยู่ตรงณที่ที่หนึ่งนะตรงบริเวณใกล้เรามันก็จะนิ่งๆอยู่ตรงนั้นนะครับเพื่อที่จะคอยสังเกตเรานั่นเองและจังหวะนั้นแหละฮะที่เราต้องห้ามเดินห้ามเคลื่อนที่เลยแล้วเราจะเคลื่อนที่ยังไงอันนี้จากที่ผมคิดนะครับก็คือต้องรอมันบินขึ้นไปก่อนแล้วเราก็ค่อยเดินหรือไม่ก็วิ่งออกมาอ่าแต่ถ้าให้ผมแนะนำก็วิ่งหนีออกมาเลยครับไม่ว่าจะเหตุการณ์ไหนก็ตามวิ่งออกมาเลยไม่ต้องไปอยู่ใกล้มันแล้วก็ส่วนเรื่องโซนที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ก็คือเหมือนมันจะแบ่งพื้นที่กันนะก็คือหากเรากลับตอนช่วงกลางคืนไม่ทันในพื้นที่ที่เป็นอ่าพื้นที่หิมะเนาะก็คือหากเรายังอยู่ในพื้นที่หิมะเนี่ยแล้วมันตกกลางคืนพอดีไอ้เจ้านกฮูกตัวเนี้ยมันจะออกไล่ล่าเราแทนควางนั่นเองแต่ถ้าเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่หิมะแต่เราอยู่ในพื้นที่ป่าปกตินั่นแหละอันเนี้ยควางก็จะออกไล่ล่าอ่าพอนึกออกไหมน่าจะเป็นแบบนั้นเอาละผมเอาขนนกมาให้แล้วนะวางเข้าไปโอ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยว โอ้ได้ง่ายแบบนี้เลยโอ้โห easy ครับ <laughs> ผมนึกว่าต้อง research ตรงนี้ให้ครบก่อนนะแล้วก็น่าจะได้แต่ว่าไม่ใช่ครับเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหสวยละสวยสวย เกือบไม่ทันเกือบไม่ทัน อ่าเหมือนมันจะมี research มันก็คือการวิจัยนะทุกๆคนผมต้องเก็บให้ครบเหรอ โอ้ขนนกขนนกมันหายากไปเนี่ย คือผมรู้แหละว่ามันอยู่ตามพื้นที่ตรงนั้นนะพื้นที่หิมะ อ่าเดี๋ยวลองเก็บให้ครบดูก่อนเนาะอาจจะมี something ก็เป็นไปได้จริงไหมเดี๋ยวผมว่าจะไปทดลองให้ดูอีกรอบหน่อยเกี่ยวกับวิธีการรับมือแล้วก็สังเกตการเจ้านกฮูกตัวนั้นนั่นเองก็เดี๋ยวรอวันต่อไปแล้วกันจะได้เข้าไปหาอ่าขนนกด้วยน่าจะต้องเก็บเยอะอยู่ อ่าผมเจอแล้ว เอใช่ใช่ตอนที่มันไล่ล่าผมเนี่ย <laughs> คือที่ผมกำลังจะบอกก็คือใช่เส้นทางที่มันไล่ล่าผมหรือเปล่ามันเลยมีขนนกตกแบบนี้ หรือมันก็อาจจะสุ่ม drop ตามทั่ว map นั่นแหละจริงไหมเออมันก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะโอ้อย่างนี้ก็ต้องหายากอะดิเพราะพื้นที่ก็ยังดันเป็นสีขาวทั้งแผนที่อีก เอออ่ะจะพยายามแล้วกันเอาละตอนนี้กำลังจะตกกลางคืนแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราควรจะรับมือยังไงดี นี่ไงมาแล้วทุกคน อ่ามันไม่เห็นจริงด้วยนะก็คือเราต้องยืนอยู่นิ่งๆครับอ๋อแต่ว่ามันก็น่าจะเหมือนกับควางนะถ้าเราอยู่ในช่วงกลางคืนอุ๊ย โอ้นี่ไง โอ้โอ้ย นี่ไงที่ผมกำลังจะเตือนนะก็คือหากเราอยู่ในอ่าช่วงกลางคืนนานๆเนี่ยมันจะมีไอ้เจ้าพวกนี้โผล่มาหมาป่าเนี่ยอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะวิธีการฟาร์มขนก็น่าจะต้องคือมันต้อง drop จากไอ้เจ้าตัวเนี้ยเท่านั้นเลยอ่ะ อันนี้ไง โอ้วิจัยขนแบบนี้ครับโอเคเลยสบายสบายอุ๊ย อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วต้องต้องระวังหมาป่านะฮะต้องระวังหมาป่าโอเคโอเคไหนๆผมก็รู้วิธีการเก็บการวิจัยแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอ๊ะตะกี้มันอยู่ตรงแถวๆนี้ไม่ใช่เหรอ ไม่น่าเลยเมื่อกี้นี้จะไปเก็บอ่าจะไปเก็บขนนกแต่หาไม่เจอหรือมันมีจำกัดการ drop อันนี้ค่อยว่ากันแต่ตอนนี้ผมรู้แล้วนะครับวิธีการรับมือก็คือยืนนิ่งๆฮะแต่มันก็จะมีในส่วนของหมาป่าเกิดด้วยเนาะอันนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะเตรียมพร้อมให้ดีๆเอาละเดี๋ยวมาสรุปกันอีกสักเล็กน้อยนะครับถึงวิธีการได้ขนนกเนาะก็คือต้องได้จากไอ้เจ้านกฮูกตัวนั้นเท่านั้นเลยหรือไม่ก็ไปหาจากใน Ice Temple ก็ได้แต่ว่าแบบนั้นมันจะจำกัดเนาะถ้าอยากได้เลยก็ต้องอย่างที่เห็นนั่นแหละฟาร์มจากนกฮูกนั่นเองอันนี้ก็จะง่ายกว่าอ่ะ research ตอนนี้ของผมได้ประมาณนี้แหละถ้าให้ผมเดาผมน่าจะขาดอีกประมาณหกไม่ก็แปดประมาณนี้นะฟาร์มไม่ยากครับง่ายๆถ้าเรารู้วิธีแล้วโอ้แต่ดีแฮะได้เชื้อเพลิงไม่ต้องมาคอยกังวลด้วย <laughs> อ่ะเดี๋ยวตกกลางคืนเราไปเก็บขนนกกันต่อเดี๋ยวผมจะไปหาสถานที่ที่ปลอดภัยด้วยแล้วก็เอาผ้าพันแผลหรือไม่ก็ bandage มาด้วยนะเพื่อความปลอดภัยนั่นเอง เอาจริงๆมันก็รับมือง่ายกว่าควางเนาะเพราะว่าควางเนี้ยไม่ว่าจะยังไงมันก็ไล่ล่าเลยจริงไหมแต่ว่าเจ้านกฮูกตัวนี้ก็คือต้องรอให้มันเห็นก่อนถ้ามันไม่เห็นก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นจริงไหม <laughs> เหมือนไม่มีใครอยู่ตรงนั้นก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมเตรียมตัวก่อนเนาะ <laughs> โอ้ โอ้โหเล่นตั้งนานทำไมผมเพิ่งมาเห็นป้ายตรงนี้เนี่ย <laughs> โอ้โหเขาก็ขยันไว้หลังป้ายเนาะนี่ครับเขาบอกไว้นะก็คือห้ามเคลื่อนไหวเวลามันอ่า landing มาตรงพื้นเนาะก็ประมาณนั้นมันจะไม่เห็นทั้งที่ก็ landing มาใกล้มากๆนะแต่ไม่เห็น <laughs> เออไม่เป็นไรถ้ามันเห็นนี่จะไม่ดีเอาเกมมันจะตึงเครียดมากเกินไปก็ถือว่าดีครับแวะมานิดหน่อย เอาละฮะทุกคนรอตกกลางคืนนะก็พูดปุ๊บมาปั๊บตอนนี้ผมอยู่ตรงยอดภูเขาน้ำแข็งตรงนี้นะผมคิดว่าหมาป่าน่าจะขึ้นมาไม่ได้ก็เดี๋ยวรอดูกันเอาละมันลงมาแล้วผมอยากรู้ไงว่าคืนนึงเนี่ยมันฟาร์มได้เท่าไหร่อ่าก็นิ่งๆเลยนะครับห้ามเคลื่อนที่ drop หนึ่งโอเค เดี๋ยวรอดูกันอุ๊ยโอ้ยมันขึ้นมาได้โอเคแล้วก็ลงไปแล้วสวยครับสวย อย่าขึ้นมาได้เลยอันตรายตอนนี้มันลงมาอีกรอบแล้วนะฮะดูซิว่าจะ drop อ๋อมันลงมาที่เดิมเลยเนาะแล้วก็ drop ให้อีกอันหนึ่งโอเค อ่าผมอยากเห็นตอนมันบินลงมาเนาะเดี๋ยวรอดูแป๊บ มีไหม โอ้โห ถ้าผมมองขึ้นมันมันไม่ลงมาเลยนะ ใช่ไหมตะกี้นี้ผมมองขึ้นมันไม่ลงมาเลย เดี๋ยวจะลองอีกรอบแล้วกัน โอ้ แต่ว่า โอ้ มัน drop แค่สองอันครับ ไม่ drop มากกว่านี้แล้วตอนหนึ่งคืนเนาะ ทำไมกลัวคนฟาร์มแบบผมเหรอ จะมีเหรอคนฟาร์มแบบผม <laughs> เออ เอาละเรียบร้อยหมาป่าก็ไปแล้ว แล้วก็บินขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห บินสูงมากครับ โอเค ได้มาสองขนเนาะ ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ เดี๋ยวค่อยๆเก็บการวิจัยไปเรื่อยๆแล้วกัน อ่ะ แต่ว่าสิ่งที่ผมสังเกตตะกี้นี้ก็คือ เวลาผมมองขึ้นไปด้านบนเนี่ย มันจะไม่ลงมา อันนี้ผมไม่รู้ว่าใช่ไหม เดี๋ยวผมจะลองมองไปสักนาทีหนึ่งแล้วกัน <laughs> ผมจะลองมองไปสักนาทีหนึ่ง เพราะว่ามันค่อนข้างลงมาถี่นะ ไม่ใช่นานๆครั้ง มันลงมาถี่เลย เดี๋ยวมาทดลองกันว่าถ้าผมมองขึ้นไปสักนาทีหนึ่งเนี่ย มันจะลงมาไหม คือถ้ามันไม่ลงก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเราก็สามารถใช้วิธีมองขึ้นไปด้านบนก็ได้ เพื่อที่ไม่ให้มันบินลงมาเนาะ อันนี้ในกรณีที่ผมยืนนิ่งๆนะ อ่า เผื่อ เผื่อไว้คนที่เคลื่อนที่อยู่ คือถ้าเป็นแบบนั้นก็วิ่งหนีเลยก็ได้ครับ <laughs> เออ ไม่ต้องมองขึ้นไป แต่ผมอยากจะมาทดลองให้ดูไง ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า เอาละมา คืนนี้เจ้าปีศาจควางหิวด้วยนะครับ โอ้ มันลงมาแล้ว โอเค เดี๋ยวผมฟาร์มขนนกไปก่อน เพราะยังไงมันก็จำกัดแค่สองคนอยู่แล้ว เดี๋ยวหลังจากนั้นก็ค่อยมองขึ้นไปด้านบนแบบชิวๆนะครับ <laughs> เอามา บินขึ้น บินขึ้นมา โอเค บินขึ้นไปแล้ว โอ้ย มันแยกร่างได้ครับ โอ้ ไม่เกี่ยวฮะ มองข้างบนสุดท้ายมันก็ลงมาอยู่ดี <laughs> แต่ทำไมตะกี้นี้มันไม่ลงนะ ใช่ไหม อาจจะเป็นเพราะจังหวะไหม <laughs> อันนี้เห็นไหม มันลงมาอีกแล้ว โอเคครับ ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยว สุดท้ายมันก็บินลงมาอยู่ดี อ่า ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะนั่งเก็บการวิจัยไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะครบเนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้อะไร อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เก็บไม่ยากนะ ง่ายๆ ถ้าใช้วิธีแบบที่ผมบอกไป ไปยืนตรงแท่นน้ำแข็ง ถึงแม้ว่าหมาป่าจะมากัดเราอันนี้ก็ไม่ต้องไปตกใจเนาะ เพราะว่าถ้ามันกัดทีนึงเนี่ย มันก็จะเดินออกห่าง แล้วมันก็จะเดินตกไปเอง <laughs> เออ แล้วเราก็ฟาร์มแบบนี้ไปได้เรื่อยๆเลย ได้คืนละสองคนนะ อันนี้บอกไว้ก่อน เอาละ เอาไปครับผมเรียบร้อย โอ้ โอ้ได้ gem ฮะ gem สีเขียวมาส่วนหนึ่ง ได้มาส่วนเดียว โอเค อ่า รับอีกไหม โอ้ ไม่ได้แล้วครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าเราทำ complete เนี่ย ก็จะได้ gem มาหนึ่งส่วนเนาะหนึ่งชิ้นด้วยกัน อ่า ก็มาทำกันได้ง่ายๆฮะ เอาละ เอาเป็นว่า อัปเดตนี้ <laughs> ค่อนข้างน้อยนะ ไม่ได้ใหญ่มาก ก็เพิ่มศัตรูตัวใหม่นะครับ ที่อยู่ในระดับเดียวกับควางเลย ก็คือเราไม่สามารถจัดการได้นั่นเอง แล้วก็ส่วนวิธีการรับมือเนี่ยถ้าเรารู้วิธีเนี่ยมันก็จะไม่ยากเลยง่ายๆเลยครับสบายมากอ่ะก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะถึงวิธีการรับมือแล้วก็เอาตัวรอดจากเจ้านกฮูกนั่นเองก็ลองเอาไปทำตามกันได้นะแต่ว่าสำหรับคลิปนี้นั้นก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับแต่แป๊บหนึ่งฮะแป๊บหนึ่งผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนั่นแหละลองกดเข้าไปดูกันได้แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นั้นสวัสดีครับผม